มาครับกล่าวสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยด้วยละกันครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนนะครับวิธีการดูจังหวะให้เป็นนะครับเล่นง่ายกว่าเยอะแน่นอนนะครับผมอ่ะ โอเควันนี้เดี๋ยวเรามา เจอกับ Position Game นะครับผมวันนี้เรามากับ Long Ball Counter เช่นเคยนะครับผมฝั่งเรามากับชุดใหม่ครับผมสำหรับบาร์เซโลนาครับ เจอกับโคโม่ครับวันนี้ มาเดี๋ยวมาดูว่าจะเล่นยังไงครับ โอ้ชื่อทีมนี่คือแบบ สายฟรีจ๋ามาเลยนะครับผมสำหรับคนนี้ สายฟรีจะชนะสายเติมได้ยังไง <laughs> ไม่รู้สิเราก็เป็นสายเติมซะด้วยครับถ้าแพ้มานี่ ก็คือ <laughs> เสียหน้าเสียตาคนเติมเลยไหมอ่ะเดี๋ยวจะพยายามเล่นให้ดีแล้วกันครับเพราะว่าเราก็เป็นสายฟรีด้วยสายเติมด้วยแหละครับ นะครับพี่ออกมาจังหวะนี้แล้วจ่ายไปที่เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้เอียงลูกนี้ ยังไม่มานะครับผม แล้วเมสซี่ไปที่ดิยุบ จีขึ้นหน้ามาแล้วครับอย่างจังหวะนี้เลยครับอ่านเกมเลยถ้าตัวแรกเข้าไม่ทันตัวที่2ต้องเสียบเนี่ยผม ถ้าไม่เสียบก็คือเตรียมโดนได้เลยครับแต่บอลก็ยังเข้าทางอยู่ครับ แต่ก็ยังดีที่ตามมาสกัดได้ครับผมจังหวะนี้สนติครับผม โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับฝั่งเรา แล้วสนติเปิดยาวขึ้นหน้ามา แต่ยังไม่ผ่านนะครับผมแล้วมาที่ดียุบเหมือนเดิมครับสายฟรีเล่นเราแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห โดนเลยครับผมบทจะโดนยังไงก็ต้องโดนเลยครับผมมันเป็นจังหวะของเกมครับ มา ที่โมดริชครับให้ไปที่มาเก แต่จังหวะนี้โดนเอสเตวาลดักได้ แล้วเดบรอยดักได้เหมือนกันครับไปที่สนติจังหวะนี้เลือกที่จะจ่ายไปให้เดบรอยครับแล้วก็จิ้มต่อให้เอ็มบัปเป้เลยครับเหมือนจะไม่มีจังหวะใช่ไหมแต่ว่าใช้สปีดความเร็วของเอ็มบัปเป้ครับฉีกหนีขึ้นไปครับ แล้วจังหวะนี้เขาเสียบครับเราหักเข้ามุมหามุมยิงครับจังหวะนี้ก็เลือกที่จะยิงปั่นนะทุกคนถ้าไม่มีมุมพยายามตัดหามุมเข้ามานะครับผมแล้วก็เลือกที่จะปั่นนะครับถ้าเราอ่านเกมออกนะครับผมอ่านทางถูกยังไงเราก็เล่นง่ายกว่าแน่นอนนะครับผม โอเคลูกแรกมาแล้วนะครับนับ1ครับ 1-1 ครับตอนนี้ ดูจังหวะให้เป็นครับเห็นผลแน่นอนครับทุกคน มา ออกบอลไปครับกาเวนแบกไปที่ดิยุบไม่ผ่าน มาเกตัดได้ครับไปที่เมสซี่อย่างจังหวะนี้เห็นเอ็มบัปเป้วิ่งไหมนะครับผมถึงแม้จะมองไม่เห็นทั้งหมดนะครับผมแต่จังหวะนี้เลือกเสี่ยงเอาเลยนะทุกคน พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บก็ให้เอ็มบัปเป้โชว์ครับแล้วก็ตัดเหมือนเดิมครับ แต่จังหวะนี้มันไม่เข้าเลยครับผมแต่ว่าถือว่าอ่านจังหวะได้ดีแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆมีจังหวะแบบนี้เนาะนะครับถ้าเรามองเห็นจังหวะมองเห็นภาพออกระยะไกล คือมันจะเห็นภาพเลยว่าบอลมันจะไปตรงไหนนะครับเราก็แค่ให้นักเตะเราวิ่งไปเอานะครับอย่างจังหวะนี้ แต่เมสซี่แม่งไม่เอาบอลครับจังหวะนี้งงชิบหายครับดูดิ โอ้คือปล่อยบอลมาให้เขาจับซะงั้นครับทั้งที่แบบบอลผ่านเท้าตัวเองยังไงมันก็ต้องจับได้ <laughs> ไหมจังหวะแบบนี้มันไม่ได้เป็นจังหวะที่แบบจับบอลยากขนาดนั้น แต่เกมแม่งบางครั้งบางทีแม่งก็ไม่เป็นจังหวะไม่เป็นใจแหละนะทุกคนก็ต้องยอมรับไปสำหรับเกมนี้ครับ ไปที่เอโตครับพี่ออกมา ไปที่เอ็มบัปเป้อย่างจังหวะนี้เลี้ยงจี้เข้ามาก่อนครับแล้วจ่ายให้เมสซี่ครับปล่อย speed ครับแล้วดึงเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นครับเรียบร้อยจังหวะนี้ตามสูตรอยู่แล้วครับผมคือพยายามให้ มันเป็นไปในลักษณะที่เล่นง่ายๆนี่ครับผม จังหวะที่จะจับบอลเนี่ยพยายามอย่าติด speed นี่ครับผมปล่อย speed ตลอดแล้วก็จับบอลนะครับแต่บางจังหวะมันก็ไม่จับเหมือนจังหวะเมสซี่หลุดไปนั่นแหละนะครับผมไม่เอาบอล <laughs> ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็เอาอยู่แหละนะครับผมโอเค มาจังหวะนี้ให้มาดิยุบ ไปที่เอสเตวา จังหวะนี้ไม่ได้ ออกไปที่เดบรอยโอเคเห็นจังหวะแล้วช่องนี้เลยครับเอ็มบัปเป้ให้ไปที่เอโต้ อย่างจังหวะนี้นี่ครับผมจะให้เอ็มบัปเป้ก็ได้ใช่ไหมแต่ไม่ครับเลือกที่จะวนมาให้กับเมสซี่แบบนี้ครับ ใช้หมุนออกมาครับแล้วให้ไปที่เมสซี่พอมาจังหวะแบบนี้เมสซี่ก็จ่ายคืนไปให้กับเอโต้นะครับผมเพราะว่าเอโต้ว่างกว่านะครับถามว่าเมสซี่ยิงระยะนั้นได้ไหมก็ได้แต่อาจจะโดนเซฟนะครับผมอาจจะติดเซฟนั่นเองนะครับผมก็เลือกไปให้กับเอโต้นะครับ แค่นี้เลยนะครับผมขอแค่เราอ่านจังหวะของเกมให้เป็นนะครับ1 2 3นะครับออกไปให้ใครแล้วให้ใครจบแบบนี้เลยนะครับผมคู่แข่งเนี่ยยอมเลยนะครับผมสายฟรีโดนไปแบบจุกๆครับแมตช์นี้ ไปลองกันดูครับทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ TGIF กันด้วยนะครับขอบคุณครับ